หากท่านผู้ชมได้มีโอกาสเดินทางมาในตลาดลิโลแล้วนะครับได้พบเห็นผู้คนที่มีหน้าตาเชื้อชาติผิดแผกไปจากชาวจอร์เจียนก็อย่าได้แปลกใจกันนะครับ เพราะที่นี่เราสามารถเจอเจอผู้คนจากหลากหลายประเทศปะปนคับคั่งกันอยู่
Цыгане встали
ไม่ว่าจะเป็นชาวจอร์เจียน อาร์เมเนียน รัสเซียน อาเซอร์ไบจาเนียน เคิร์ด หรือแม้กระทั่งชาวจีนแผ่นดินใหญ่ที่เข้าไปตั้งรกรากค้าขายสินค้าในดินแดนจอร์เจีย
Цыганская гитара.
ทุกชีวิตช่วยขับเคลื่อนให้ตลาดแห่งนี้เป็นตลาดที่หลากหลายและคึกคักที่สุดในโลกอีกแห่งหนึ่งเลยล่ะครับ
Не трезва, не пьяна, эх, табор.
คือที่ขายดีอีกอย่างนะก็คือพวกเกี่ยวกับอัมเซรามิกฮะ หรือว่าพวกกระเบื้องปูพื้นอะไรต่างๆแบบเหล่านี้นะครับ ที่ขายอยู่ที่ท่านเห็นนี่นะมาจากประเทศแบบตุรกี ของตุรกีเนี่ยนะครับจะของราคาถูกหน่อยหนึ่งแต่ว่าคุณภาพถ้าเปรียบเทียบกับของไทยแล้วสู้กันไม่ได้นะ
Эй, с песнями цыгана, эй.
ถ้าเป็นพวกสายไฟฟ้าพวกนี้เนี่ยนะครับไม่ต้องซื้อมาขายนะฮะหรือไม่ต้องนำมาขายในประเทศพวกนี้นะเพราะว่ารัสเซียเขาเก่งเรื่องพวกนี้นะครับแต่คุณภาพของรัสเซียก็คงจะเห็นนะว่าไฟช็อตง่ายฮะไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่ แต่พวกสายไฟเดี๋ยวนี้นะครับนิยมจะมาจากทางสหรัฐอเมริกาแล้วนะเพราะว่าทางคุณภาพจะดีกว่า แล้วก็มีความปลอดภัยมากกว่าด้วยนะครับ เนี่ยของอเมริกาเริ่มเข้ามาแล้วนะฮะ
Эй, вы ночи огневые, кудри черные в разлет, чем красавец мы с тобою, да не пара. Только звезды, знают звезды, где цыган.
นี่เป็นของจีนหมดแล้วนะของจีน นี่แหละครับเรามาถ่ายตามร้านพวกนี้นะฮะแล้วก็เจ้าของร้านนี่เป็นคนจีนที่เข้ามาขายของในนี้นะฮะ แล้วส่วนมากจะเป็นของจีนนะเข้ามาตีตลาด
Ночью и ясным днем.